จากกรณีของเหตุการณ์นะคะที่มีนายทหารของคนไทยเรานะคะที่มีการไปเหยียบกับระเบิดที่แนวชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชา ตรงนี้ค่ะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวนะคะจากกลุ่มของผู้ชุมนุมทั้งคปท.แล้วก็ศปปส.รวมไปถึงกองทัพธรรมด้วยได้เคลื่อนขบวนไปสองจุดด้วยกันนะคะช่วงเช้าเนี่ยเคลื่อนขบวนไปที่กระทรวงว่าการต่างประเทศนะคะเรียกร้องให้มีการเรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมายื่นหนังสือประท้วงนะคะกรณีทหารไทยที่ไปเหยียบเข้ากับกับระเบิดที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนี่จุดแรกนะคะที่กระทรวงการต่างประเทศช่วงบ่ายค่ะก็มาอีกจุดหนึ่งนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนไปที่หน้า ยู เอ็น นะคะขอเรียกร้องให้มีการประณามการกระทำดังกล่าวแล้วก็ให้เข้าตรวจสอบนะคะถึงการปฏิบัติการของทหารในฝ่ายของกัมพูชาว่ามีการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาหรือไม่ค่ะนี่เป็นภาพขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะหลังจากที่กลับจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วค่ะก็ไปรวมตัวกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็เดินทางต่อนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย สวัสดีพี่หงแดงด้วยค่ะ
มาที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น โดยทางด้านนายพิชิตชัยมงคลแกนนำของกลุ่มคปท.เองออกมาบอกนะคะบอกว่าที่ต้องมารวมตัวกันที่ ยู เอ็น ตรงนี้เนี่ยเหตุก็เพราะว่าตอนนี้เมื่อเกิดเหตุทหารไทยเหยียบเข้ากับกับระเบิดที่กัมพูชาวางเอาไว้รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่มีท่าทีที่ชัดเจนเราในฐานะประชาชนคนไทยก็ขอแสดงจุดยืนระหว่างประเทศเองในการปกป้องอธิปไตยไทยและวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆมาแบบทางการเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ที่ ยู เอ็น ก็เลยต้องเตรียมความพร้อมพี่น้องครับ หนังสือเอกสารของเรา วันนี้ตั้งใจยื่นอย่างเป็นทางการเพื่อหวังผลพี่น้องครับ ไม่ใช่การมายื่นเล่นๆเพราะเรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ในเมื่อกระทรวงต่างประเทศ ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจน เราในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทย ก็ต้องแสดงจุดยืนระหว่างประเทศ เราสามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้นี่คืออำนาจของพี่น้องประชาชนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ส่วนรัฐบาลจะเดินเหมือนเต่าช้าไปก็ไม่เราก็ไม่สน
ชม
โดยบอกนะคะว่าการมายื่นหนังสือต่อ ยู เอ็น ในครั้งนี้เนี่ยขอที่จะเรียกร้องให้ประณามการกระทำดังกล่าวแล้วก็ขอเข้าตรวจสอบการปฏิบัติการของทหารฝ่ายกัมพูชาที่มีการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาแล้วก็เรียกร้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะให้มารวมตัวกันออกมาปกป้องอธิปไตยไทยด้วยค่ะ
เราปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้ เราปล่อยให้เรื่องนี้มันหายไปกับสายลมไม่ได้ เมื่อมีการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย มีการทำผิดอนุสัญญาระหว่างประเทศ จึงเป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศ ต้องออกมาแสดงพลังกันปกป้องอธิปไตยของชาติ ก็ในเมื่อรัฐบาล ภายใต้การนำของรักษาการนายกรัฐมนตรี ไม่สามารถแสดงจุดยืนไม่สามารถแสดงความเข้มแข็ง แสดงออกให้เห็นถึงการปกป้องอธิปไตยของประเทศได้ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ต้องลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยของประเทศ
ส่วนทางด้านคุณใจเพชรกล้าจนนะคะ หรือว่าหมอเขียวแกนนำกลุ่มกองทัพธรรม ก็ได้มีการปราศัยค่ะหลังพบว่าทาง ยู เอ็น นั้นไม่ส่งตัวแทนมารับหนังสือนะคะ โดยบอกว่า ยู เอ็น เป็นองค์กรที่จะมาทำเรื่องใหญ่ คือมาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศต่างๆ แต่ว่างานง่ายๆอย่างมารับหนังสือยังทำไม่ได้ แล้วมาอยู่ให้หนักแผ่นดินไทยทำไมค่ะ
เรามาแสดงอย่างนี้แล้วเราอุตส่าห์ให้เกียรติคุณ เราอุตส่าห์ให้เกียรติคุณเพราะคุณแสดงตัวว่าคุณเป็นองค์กรที่แก้ปัญหาแล้วก็รักษาความยุติธรรมให้กับประเทศต่างๆให้ความเป็นธรรมให้กับให้ประโยชน์กับประเทศต่างๆเราก็มาให้เกียรติคุณมายื่นหนังสือให้คุณแต่คุณก็ทำลายเกียรติตัวเองใช่ไหม คุณได้ทำลายเกียรติตัวเองย่อยยับไปแล้ว คุณไม่ให้เกียรติคนในประเทศใดก็แล้วแต่เท่ากับคุณไม่ให้เกียรติตัวเองใช่ไหม คุณ ทำลายเกียรติของตัวเองใช่ไหม ก็เชิญคุณทำความโง่ให้กับคุณต่อไปใช่ไหม ทำความไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ให้ประจักษ์แจ้งต่อชาวไทยและชาวโลกต่อไปใช่ไหม คุณจะมีคุณค่าอะไรต่อประเทศไทย แล้วคุณมาเหยียบแผ่นดินไทยให้หนักแผ่นดินไทยทำไมใช่ไหม
โอ้ร้อนแรงนะคะ จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็มารวมตัวกันถ่ายรูปที่หน้าป้ายของ
อืม
ยู เอ็น ค่ะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับนะคะ ก็เป็นหลักฐานถ่ายรูปเอาไว้รวมตัวกันตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ